ฮายสวัสดีค่ะ กรอดติดส้มมามิดสมมาเด้อทุกๆคนเด้อเพื่อนๆที่เย็บเลยที่สวิโจรขโมยมันเยอะ บรรยายมาไปเที่ยวไหนก็บรรยายมา <laughs>
แอบถ่ายนะเนี่ย
ไม่ได้แอบถ่าย ถ้าแอบถ่ายเราจะเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอบถ่ายนะเนี่ย
มาเด้อใครอยากจะ
กำลังสวยอยู่ไม่ได้แต่งหน้าอยู่
บรรยากาศไม่ต้องสวยหรอกธรรมชาตินี่แหละ นี่แหละ ว่าจะใส่ชุดว่ายน้ำมานอนอาบแดดข้างในก็สีนี่แหละแต่ยังไม่กล้า
อ่า
เห็นไหมฝรั่ง พามาเก็บหญ้าเอ็นยืด
อืม
ไปทำชา เอ้ย น้องเขาไม่เต็มนะจ๊ะ มาเล่นเตะฟุตบอลกันแล้วเรา บรรยากาศเย็นๆ
เฮ้ย
หาเก็บยาเอ็นยืดก่อน เก็บยาเอ็นยืดไปทำชา นี่ เห็นไหมคะยาเอ็นยืดเยอะเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปทำชาเนาะ แต่แปลก ใครเคยกินมั่งคะ ดิฉันทดลองแล้วกินไม่เป็นมันเหนียว <laughs>
เหนียวอะไรเขาเอาไปต้มน้ำเหมือนชานะ
ไม่บางคนเขาเอาไปเขาบอกว่า เอาไปกินกับส้มตำ
กินทั้งรากคุณนาย
แค่ใบมันกู กินยังไม่ ขะแหลก จะมากินอะไรทั้งลงทั้งรากโอ้โห
โอ้ยรากเขาเอาไปต้มชากิน
ไม่รู้ละฉันเด็ดเอาแต่ใบนี่แหละ
อืม
ฉันเอาแต่ใบ
ผมไปเอากระแยมา
โอ้กินไงช่วงนี้มันแก่แล้วจะไปกินอะไรอร่อย
โอ้ยเอาไปต้มชานะ
มันเยอะมากเลย นี่ค่ะ คนผีบ้ามาเก็บตำ หน้าร้อนค่ะหน้าร้อนเห็นไหม บ้าคือมาเห็นแต่หัว <laughs> มันเห็นแต่หัวแท้ เห็นไหมคะเห็นไหม นี่ เมียหรั่งขี้นกมาเก็บใบตำแยโอ้ยเห็นตัวเล็กๆเห็นชัดไหมพี่น้อง
โอ้ยดูพุงออกคุณนาย
ฮะ แต่ตัว อันเล็กๆนะเยอะ เก็บเข้าไป โอ้มาหา แย่งสัตว์แย่ง กินนะ แต่เห็นอันที่จริงเขาดึงเอาทั้งรากทั้งต้น นี่แหละ แต่ ขี้เกียจไปล้าง ก็เลยนี่ รูดเอาแต่ใบ ที่จริงฉันก็มีชาตั้งเยอะเลยนะ แต่ก็ไม่เคยกิน แต่เห็นบางคนก็เก็บเอาไปแช่ไว้เขาบอกว่าเขาชอบกินอะไรนะแกงหน่อไม้ เขาไปทำใบยะนาง เหนียวก็เหนียวอะไรก็ได้ ถ้าคนชอบกิน แกงหน่อไม้นะ ไม่จำเป็นต้อง ยาเอ็นยืดหรอกพี่น้อง ผักสีเขียวน่ะทำได้หมด ผักสีเขียวผักกวางตุ้งผักกาดเขียวผักกาดเรานี่แหละขอให้มันเป็นสีเขียวนะทำได้หมด โอ้เด็ดเป็นจริงเป็นจังเลยเรา โอ้โห มันเด็ดเป็นจริงเป็นจัง เลย วันนี้ทำไมมันเงียบเชียบแท้ ขนาดหน้าร้อนแค่
เงียบอะไร
ใครเคยกินกระบอกเด้อค่ะเด้อ ยาเอ็นยืดค่ะยาเอ็นยืดแต่รู้อยู่ว่ามีสรรพคุณหลายอย่าง แต่ดิฉันเคยลองทดลองอยู่ค่ะ เหนียวค่ะกินไม่ได้ค่ะ แต่ชอบเก็บนะทุกสิ่งทุกอย่างนะชอบเก็บแต่ไม่เคยกิน <laughs> ชอบเก็บ ชอบเก็บแต่ก็ไม่เคยกิน เห็นมัน ยิ่งที่บ้านนะแชล ที่บ้านพี่นะขึ้นเต็มเลย ทั้งตัวเมียตัวผู้ เนี่ยไปทำยาหม่องก็ได้นะ ยาเอ็นยืดเนี่ยไปทำยาหม่องก็ได้ ทำน้ำมันระเหยก็ได้ สรรพคุณเยอะแยะมีหลายแบบ เมืองไทยเรามันมีด้วยใช่ปะ แต่พี่ว่ามันมีนะ แต่สมัยแต่ก่อนพวกเราไม่นี่ พี่เห็นคน เห็นมีอยู่ในเมืองไทยอ่ะ มีอยู่คนคนหนึ่งเขาทำอ่ะ สวย เอาแค่กำเดียวพอเยอะเลยนะ ไปจ้ะ โอ้โห ไหนละคนกรีดการเมื่อกี้ ได้เยอะละ ไม่เสียเที่ยวไว้ มานั่งทีไรได้นู่นได้นี่ คนงามพี่ตามจ้อง <laughs> โอ้ย ไร้สาระ ไร้สาระ ไร้สาระค่ะพี่น้อง นั่งแม่ม18ห่วงยางค่ะ ใครไม่มีห่วงยางเล่นน้ำมาเอาได้ค่ะนี้ รอบเอวเลยค่ะ <laughs> มาเอาได้จ้าเด้อ ไม่ถึงไม่ห่วงค่ะ ห่วงยาง <laughs> ห่วงยางเล่นน้ำอย่างดีเลยค่ะ พ่อใหญ่ก็เป็นเบาหวานเหมือนพี่ และแต่ก็เป็นเหมือนพี่หมดเลยอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ปลุดแฟต ซ็อกเกอร์ เหมือนพี่เลย วันนี้แกไป พาไป เดินทางนู้นแล้วแกแวะไปที่โรงพยาบาลแหละ ไปเอายามา ไม่กินเลยเนี่ย ขนม แคบหมู ว่าจะทำน้ำพริกแคบหมู ก็เลยไม่อยากจะทำพริกมันแพง ไม่มีใครสั่งน้ำปลาร้าอีกเลยวะเงียบ ขายได้ประมาณ 30 ขวดแล้ว กินกับส้มตำลืม โอ๊ยกลัวเงา ฟังเพลง
บอกដាក់ឆ្ងាយឆ្ងាយបន្តិចដាក់បៀតខ្លាំងហើយថត់ឡើង
อ้วนเหรอ ก็เรามันอ้วนธรรมชาติไม่ต้องไปอาย มันก็ต้องมีคนรักคนเกลียด ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดู พูดตรงๆ รับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับ หวานไม่เป็นค่ะ แต่ไม่มีพิษภัยกับใคร แต่ถ้า จริงๆ พี่นะ หวานไม่เป็น อ้อมค้อมไม่เป็น แต่ไม่มีพิษภัยใคร แต่อย่ามาทำฉันก่อนนะ ทำฉันก่อนฉันกัดไม่ปล่อยเหมือนกันแหละ <laughs> ถ้าฉันไม่เอาก็คือไม่เอา ใจดีก็ใจดีสุดๆ ถ้าใจร้ายก็ใจร้ายสุดๆ สวัสดีค่ะ มากาแฟค่ะ กาแฟกี่โมงแล้วเพื่อนตอนนี้ ตู้เย็นประจำตัวค่ะ ตู้เย็นประจำตัว ปกติจะสะพายไปไหนมาไหนก็นี่แหละค่ะ เย็นได้ ตลอด24 ชั่วโมงเลยค่ะเนี่ยใส่ ขนมไอติม โทรบอกเขาว่าจะตำแครอทมากิน ลืม แล้วก็ตำอะไรนะ ซาวอะไรนะตำซั่วตำมั่ว พี่ว่าจะหาเสื้อลูกอมเหมือนที่เธอซื้อให้พี่ มันเป็นของไทยน่ะนั่น วันนั้นน่ะ 2 อาทิตย์แล้วพี่ไม่ได้ไปร้านแขก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยก็ได้จ้ะเด้อ อยู่ใกล้ๆก็มานั่งเล่นด้วยจ้ะเด้อ